ครับ สวัสดีครับ ส่งงานชุดสลิปออนนะครับ ตัวนี้เป็น Z เก้าร้อย นะฮะ ตามทรงที่ลูกค้าต้องการนะครับ เป็นงานดัด เดิมสไตล์ของที่ร้าน จุดยึดนะครับ จุดยึดให้แบบเนียนๆ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้ยังมีแคทอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แคทจะอยู่ช่วงนี้ ยังใส่ไว้ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวรอฟังเสียงรอบเดินเบาครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังนะครับ เสียงเพราะๆไม่มีแตกนะครับ เสียงแหลมๆนุ่มๆ โอเคครับ ท่านไหนสนใจทักมาได้นะฮะ มีแบบนะครับ ต่างจังหวัดสามารถทำผลิตส่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ